ครับรูปหล่อนะครับอบต.ตลอดกาลเป็นที่รักของชาวบ้านภูมิพี่น้องหมู่6นะครับถือว่าทุกกิจการนะครับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในตำบลลำเหยก็แล้วแต่นะครับท่านไปทุกงาน นั้นก็มีพวกเรามาเป็นกำลังใจให้กับท่านทุกครั้งนะครับณโอกาสนี้เพื่อไม่เสียเวลาเรามีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่มาร่วมเป็นเกียรติมาร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับท่านอบต.วิบูลย์คำท่านแรกขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจณรงค์น้อยพันธ์ผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมได้ขึ้นให้เกียรติมากล่าวอวยพรให้กับท่านอบต.วิบูลย์คำและครอบครัวขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านพันตำรวจณรงค์
แหมมาถึงไม่ให้เตรียมตัวเลยเนาะ มาถึงปุ๊บขึ้นปุ๊บเลยนะ ครับไม่เป็นไรครับเสียแกบเสียที่รักนะครับทุกงานของผมก็ไปทุกงานครับ ผมก็ มีความรักผูกพันมาตั้งแต่20 ปีแล้วเนาะ ตั้งแต่แกบอยู่ตรงข้ามบ้านผมตรงร้านทองไม่ไหน ทุกวันนี้ตั้งแต่นั้นรู้จักกันมาตั้งแต่แกบร้านแรกนะครับแล้วก็ไปเปิดอีกกี่ครั้งนะ แหลมกระเจ้า แล้วก็ที่ห้วยพระ แล้วที่นี้เป็นที่ที่สี่ก็จะได้รุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะครับเสียแก่ของเรานะครับก็กราบเรียนท่าน นายกจำปีเหล่าปาสีนะครับท่าน นายกบุญเสงจุมัชชะ ท่านกำนันชัยรัตน์เนรก้อง ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน ท่าน อบต.ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาให้เกียรติกับคุณแกลบในวันนี้นะครับ ขอเรียกแกลบก็ได้นะ เพราะวิบูลย์อ้นคำนี่เรียกยาก นะครับคุณแกลบเองก็ เป็นคนขยันนะครับก็เห็น มีทั้งเปิดร้าน ซ่อมรถครับอู่ซ่อมรถ มีทั้งทำวงดนตรี แล้วก็ยังเป็น อบต.อีกด้วยต่างหากโอ้โหแล้วเงินไว้ไหนอะ เงินนะแบ่งมันก็ได้นะ โอ้หลายอย่างครับ ก็เป็นที่รักของทุกคนนะครับวันนี้ทางท่านนายกบุญเสงเองซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคนบ้านเกิดผมนะครับ ท่านนายกบุญเสงก็มาด้วยก็แสดงว่ามีความกว้างขวางไปถึงบ้านผมนุ่น นะครับ ท่าน เมื่อกี้ลืมเอ่ยชื่อไปท่านเสรีรุ่งสว่างนะครับ นักร้องดังของเราก็มาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคนกว้างขวาง พอสมมากครับพอสมควรคนกว้างขวางมากขนาดท่านเสรีรุ่งสว่างยังมาเลยครับนักร้องดังของประเทศไทยนะครับถ้าในประเทศไทยไม่มีใครรู้จักใครที่รู้จักเสรีก็คงจะเชยระเบิดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนกว้างขวางมากๆวันนี้ ที่ เสียแกบผมเรียกเสียแกบตลอดนะครับผมไม่เคยเรียกแกบเฉย วันนี้ที่เสียแกบของเรา มี อาชีพที่รุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆวันนี้ก็เป็นการเปิดอู่แล้วก็เป็นการทำบุญบ้านที่อยู่อาศัยด้วย นะครับก็ถือว่าเป็น ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของ เสียแกบของเรานะครับก็คงไม่มีอื่นแล้วฮะก็ดีใจด้วยที่วันนี้มีความสำเร็จนะครับก็ท้ายที่สุดนี้นะครับกับผม ในฐานะของคนที่รู้จักกันมา 20 กว่าปีนะครับก็ขออำนวยอวยพรขอ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนสิ่งที่เสียแกบและครอบครัวนับถือนะครับขอ ให้เขาจงดลบันดาลประทานพรให้กับเสียแกบจง อยู่บ้านหลังนี้ เปิดอู่ซ่อมรถอันนี้ เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีความสุขแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขึ้นยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอ อำนวยพรให้ทุกท่านครับที่มาให้เกียรติมาแสดงความยินดีกับเสียแก่วันนี้นั้น จงมีแต่ความสุขความสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกประการและหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้แล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
ท่านรองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแม่แฉลบอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าวอวยพร ท่านนอกจากเป็นตำรวจแล้วท่านยังเป็นนักร้องเสียงดีนะครับ
ครับว่ากราบเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ผมขึ้นมาก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาแหละเพราะว่าเราเคยอยู่ที่นี่3 ปีเนาะแกบเนาะ ก็ถือว่าหลังจากที่ได้สัมผัสกันนะครับ ถือว่าช่างแกบเป็นคนที่น่ารักและคนดีนะครับ จึงได้รับความเมตตาจากพวกเรานะครับ มาร่วมงานในวันนี้อย่างคับคั่งนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า ความดีอันนี้นะครับที่เห็น นะครับ พวกเรา จึงได้มาอำนวยพรนะครับ ให้ช่างแกบนะครับ มีกิจการที่เจริญก้าวหน้า นะครับ ที่สำคัญคือ สุขภาพแข็งแรงก่อน เมื่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ อะไรมันก็จะตามมานะครับ ส่วนความดีนั้นไม่ต้องพูดถึง เป็นที่ยืนยันและเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่าเป็นคนดีจริง ๆ ผมถึงวันนี้ผมลงมาจากข้างบนนะครับ ขับรถมาประมาณ200กว่ากิโลเพื่อมางานเนี้ยนะครับ และพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นไปอีกนะครับ เพราะความรักและความดีของช่างแกบนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ขออวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกนะครับ ขออวยพรขอให้ช่างแกบนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับขอเสียงตบมือต้อนรับท่านนายกครับ
เรียนท่านพันตำรวจเอกณรงค์น้อยพันธ์ พันตำรวจโทคารเวศ และท่านนายก ทุกท่านนะครับพร้อมทั้งกำนันแต่ เดินตะกล้องกำนันตำบลละเมยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านพร้อมข้าราชการทุกหน่วยงาน วันนี้ คุณวิบูลย์อ้นคำ ได้จัดงานทำบุญบ้านนะครับซึ่งได้ปลูกบ้าน ย้ายมาจากห้วยพระ พร้อม กับโรงรถทำอู่ที่นี่ เมื่อเช้านี้ก็มีการเลี้ยงพระ ทำบุญบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล ของ เจ้าภาพนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยมีพระรุ่งโรจนฤทธิ์ หลวงพ่อเตคงทอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าภาพนับถือ จงโดนดาลประทานพรให้เจ้าภาพมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง ในการงานตลอดไปขอบคุณครับ
ท่านเป็นพ่อบ้านนะครับท่านเป็นผู้ปกครองของตำบลลำเหยนะครับท่านเป็นกำนันหนุ่มไฟแรงนะที่คอยดูแลสาธุสุขดิบของพี่น้องชาวลำเหยมาตลอดนะครับขอเรียนเชิญท่านกำนันชัยรัตน์เนนตะก้องกำนันตำบลลำเหยครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่แกบหรือว่า อบต.วิบูลย์อ้นคำนะครับที่ได้จัดงานทำบุญ ปู่หรือว่าบ้านใหม่นะครับอย่างที่ท่านนายกและท่านตำรวจตรี ณรงค์ น้อยตำรวจเอกโทษทีครับตำรวจเอกณรงค์น้อยพันธ์ได้กล่าวไปนั้นผมก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลประทานพรให้พี่แก่และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญและร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านกำนันนะครับต้องขออภัยนะครับท่านพันธุเอกณรงค์นะครับของตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะคนเยอะนานๆนะได้ขึ้นเวทีนะครับครับอีกท่านหนึ่งคงจะเป็นท่านสุดท้ายนะครับที่ทางเจ้าภาพนะครับหรือทางท่านอบต.วิบูลย์นะครับให้ความเคารพ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกบุญเสงจูมัจฉะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางหลวงได้เกียรติขึ้นมากล่าวอวยพรและกล่าวขอบคุณ
ครับวันนี้ผมเองต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง สำหรับ พี่แก่ที่ผมเรียกกันเป็นกันเองนะครับได้ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งผมนั้นได้ขึ้นมากล่าว แสดงความยินดีในการเปิดกิจการในวันนี้ ผมเองต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสบต.วิบูลย์อ้นคำนั้น โดยส่วนตัวกับผมได้รักเคารพนับถือมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับนับเป็น10 ปีซึ่งได้สนิทสนมกันมาก นะครับวันนี้สิ่งหนึ่งก็คืออยากจะบอกแสดงความดีใจ นะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับประสบที่ท่านได้ประสบสำเร็จทางด้านธุรกิจ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งท่านได้เปิด อู่วันนี้เป็นทางการ นะครับจริงๆแล้วท่านก็เปิดมานานแล้ว นะครับแต่ท่านได้ อยู่ในเขตพื้นที่ของห้วยพระใช่ไหมครับ ห้วยพระหรือตะก้องนะทางสายนอกโน้นนะครับท่านก็ได้ทำธุรกิจตรงนี้มานะครับเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควร นะครับซึ่งตรงนั้นยังไม่มีความมั่นคงนะครับท่านจึงได้ ย้ายกิจการท่านมาอยู่ซึ่งตรงนี้เป็นที่ของท่านเองนะครับก็ถือว่า มีความมั่นคงนะครับต่อไปนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เมื่อวานได้มีการเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับและวันนี้ได้มีการ ถวายพระทหารเช้านะครับแล้วก็สำหรับในช่วงเย็นวันนี้ได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้มาร่วมแสดงความดีแสดงความยินดีนะครับในการเปิดกิจการของอู่ซ่อมรถใน ชื่อที่มีว่าอู่แกบเจริญยนต์นะครับยังไงก็ฝาก พี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับท่าน มีปัญหาทางด้านเครื่องยนต์นะครับก็ปรึกษากับพี่แกบได้ยินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษาในราคาเป็นกันเองต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ท่านจะดำเนินการเองนะครับท่าน ถือว่า ในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเจ้าภาพได้ความเคารพนับถือจงมาช่วยดลบันดาลประทานพร ให้พี่วิบูลย์อ้นคำตลอดจนครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญจะนึกคิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา นะครับจะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินจะคิดทองก็ขอให้ได้ทองขอจงประสบผลสำเร็จพบกับความร่ำรวยตลอดกาลและก็ตลอดไปขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในของอู่ของท่านในการเปิดกิจการนะครับกราบขอประทานภัยวันนี้เริ่มในเรื่องของกลุ่มมหาชนคนบันเทิงนะครับวันนี้ได้นำทีมงานมาช่วยมากมายเลยนะครับทั้งดนตรีเครื่องไฟขยายเสียงต่างๆนะครับโดยการนำของท่านกำนันอำนวย เกิดฤทธิ์นะครับประธานกลุ่มมหาชนคนบันเทิงพร้อมทั้งคณะรอง ประธานกลุ่มที่เคารพทุกท่านนะครับก็ สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้มา ร่วมแสดงความยินดีสำหรับในวันนี้นั้นนะครับหลังจากท่านรับประทานอาหารอิ่มเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วหากท่านจะเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่าน ก็ขอให้ท่านจงเดินทางกลับด้วยความแคล้วคลาดโชคดีและปลอดภัยขอให้ท่านจงโชคดีและมีความสุขทุกท่านครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่าน และในโอกาสนี้นะครับคงจะ ร่วมกันเป่าเค้กนะอวยพรวันเกิดนะไม่ทราบว่าพร้อมเค้กพร้อมอย่างนะครับและในโอกาสนี้ก่อนที่เค้กพร้อมอยากให้ท่านอบตนะครับได้พูดคุยกับพวกเรานิดนึงขอบคุณนะท่านผู้เกียรติสักนิดนึงนะครับวันนี้มีแขกมามากมายและสักครู่เรามีนักร้องนะครับจากหลายสถานที่มาร่วมให้ความบันเทิงนะครับแล้วนอกจากนั้นเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะเราจะมีรำวงนะครับเพื่อเป็นการแก้บนนะครับก็เดี๋ยวขอเชิญนะในช่วงนี้ขอเชิญนะครับ
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้อง แขกผู้มีเกียรติทุกที่เคารพทุกท่านเลยทีเดียวในวันนี้นะครับและเป็นในด้านของท่าน แขกผู้ใหญ่ท่านนายกบุญเสงและท่านนายก จำปีนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านครับโดยท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับก็ โดยท่านพ่อกิจรักษ์ชุ่มชื่นวันนี้ได้ซึ่งได้ให้เกียรติมานะครับที่ผมได้เคยได้อาศัยทำกินอยู่นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าให้พี่น้องทุกท่านที่มาในงานวันนี้ขอให้โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผม
ครับเดี๋ยวเชิญข้างล่างเลยนะครับเพื่อเป่าเค้กวันเกิด
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาอื่น ทำสิ่งใดจงรุ่งราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อวยพรให้กับท่านสอบตสักนิดหนึ่ง
ครับผมก็ขอเป็นตัวแทนครับอวยพรให้ท่านสบต วิบูลย์นะครับนะจงคิดอะไรคิดการไกล
ก็
คิดอะไรขอให้ได้ดังใจหวังถ้าลงสมัครสสก็ขอให้ดังเพราะรูปร่างส่วนสัตว์รัฐมนตรีเป็นนักร้องก็ขอให้ได้เสาอากาศเล่นกีฬาทีมชาติขอให้ไปได้สวยหน่วยก้านท่านตื่นแจ่มเป็นแชมป์มวยปีนี้ขอให้ท่านร่ำรวยหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้านเลย
Happy birthday to you.
ไหนๆก็อบต
จะได้หมื่นล้าน
วิบูลย์ก็จะรวยหมื่นล้านแล้วนะครับ
ครับผม
ทำไมครับ
มีให้พวกเราสัก200ไหมครับผม
นะ มึงก็อย่างเงี้ย
มีไหม
เราจะกินตลอด ตลาดทางส่งคิ้วต่อไปแพ้พบลองมาไม่พบเมืองตะวันไม่ชาย
อยากพูดบ้านใจ ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้ตอนแม่นอนก็มีไม่นอน เทลงไอ้ตอนปลอดภัยหวยมังลอง
อยากตายจะน้องมาประคองละสักเถิด
เลยลงรักเดินมาบ้านเดินตา
เรียนเชิญท่านผู้นำทุกๆหมู่บ้านทุกๆตำบลเลยนะครับ
โทรศัพท์อยู่ที่เจ๊นะครับ iPhone 8
อะไรฮะ
iPhone 8
บอกแล้วซื้อรถนี้ดี ไม่มีหายหายแล้วต้องได้คืนแน่นอน
รอบต่อไปนะครับเป็นรอบเหมาของท่านนายกนะฮะ หนุ่มนักพัฒนากล้าคิดกล้าทำกล้านำชุมชนนายกจำปีเราภาษีเหมามาหนึ่งรอบ
โอ้โหคนนี้เซียนลำวงเลย
เนี่ยก่อนมาแล้ว
เซียนลำวง
ผมจะไปซื้อวัว
ขอบคุณครับ ใจลามันได้พา มาหมดเรื่องกับมันเองปวดใจฉันจะต้องใจเย็นจะไม่รู้ใจนาคอยรักคนปีละตายถ่ายเทละไม่เห็นเธอว่าทุกคนเล่นทำตัวจริงใจจริงอะไรอยู่ไหนนอน
ใจที่เรียก
อะไรวะ
รักแต่เราจะมาละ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